ผมไม่ได้สอนนะครับไม่ทำก็ไม่รอดเนาะ อันนี้ให้เป็นความรู้ประชาชนคนไทยก่อนบริษัทประกันชีวิตจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่บริหารจัดการซึ่งมั่นคงเพราะมีกฎหมายรองรับนะประกันชีวิตเนี่ยทุกยี่ห้อมั่นคงต้องบอกอย่างนี้นะได้มากได้น้อยดูตรงนี้ครับทีเนี้ย ทุกคนอยู่ได้เยอะใช่ไหมของถูกดีอย่างเงี้ยชอบใช่ไหมเชิญทางนี้ไปดูง่ายๆเลยครับต้นทุนที่เขาทำธุรกิจมูลค่าเงินสดในตารางทำไมปีแรกมันไม่มีจ่ายร่างนู่นนี่โน่นนั่นนี่ถ้าต้นทุนเขาเยอะบริหารจัดการรายจ่ายทางภาษีไม่เป็นนั่นแปลว่าผลประโยชน์ของแบบประกันจะดีไหมมันเลยมีแบบประกันที่การตีสะสมทรัพย์ที่การตีเหมือนซัมซุงไง โอเคบอสง่ายๆรวบตึงอันนี้ให้ความรู้ประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วและตัวแทนล่ะครับตัวแทนจะได้คอมมิชชั่นเยอะไหมปีที่10 11 12เนี่ยคุณต้องจ่ายเบี้ยยาวๆคุณคิดว่าเขาจะไปหาคุณไหมคอมมิชชั่น100อยู่พรเจริญบ้านอยู่บึงกาฬ พักก่อนให้หมดครับนั่นเป็นการบริหารจัดการนะครับรายจ่ายของ ก็คือต้นทุนบริษัทประกันชีวิตแหละเขาเพิ่มขึ้น โอเคไหม อันนี้คือเรื่องจริงนะแล้วทางรอดอยู่ไหนล่ะ เมื่อการบริหารจัดการรายจ่ายทางการทำธุรกิจประกันชีวิตอันนี้พูดถึงบริษัทประกันชีวิตแล้วนะ ไม่ได้แบบก็ไม่ได้สู้ไม่ได้แต่มั่นคงหมดนะได้มากได้น้อยเนี่ย คุณลูกค้ารู้เลยวันนี้ ผมบอกเลยนะคุณดูเอาง่ายๆ แบบประกันจ่ายมา100 บาทเช่าที่ไหนจะคอมมิชชั่นตัวแทนอีกคุณคิดว่าแบบประกันมันจะดีไหม มันต้องการตีเท่านั้นถึงจะชนะเลิศการตีหมายถึงนะครับจ่าย10 บาทตายได้100อย่างเงี้ยไม่ใช่จ่าย10 บาทจ่าย100ตายได้102 103 105เลยนะดูนะครับตรงนี้ให้ความรู้ประชาชนคนไทยก่อนนี่คือประโยชน์แท้จริงเพราะฉะนั้นไปต่อไม่ได้ ตัวแทนคุณอย่าซีเรียสทำไมตัวแทนถึงไม่ดูแลไม่นั่นนี่โน่นผมอาจจะพูดตรงนะแต่มันคือเรื่องจริง ย้อนกลับมาในเวอร์ชันบริษัทประกันชีวิตครับทางสู้ใช่ไหม ผมบอกว่าอะไรติดคุณวุฒิ MDRT ตลอดชีพเนี่ยเป็นประโยชน์แวะแป๊บนึงติดคุณวุฒิ MDRT ตลอดชีพก็คืออะไรครับกรณีลูกค้าบ้านนอกคอกตื้อสะดือจู่ของกูเนี่ยซื้อประกันค่าห้องต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรไว้เนี่ยและใช้บริการโรงพยาบาลในเครือ DBMS เนี่ยเขาอัปเกรดให้เขาเพิ่มให้ถาม MDRT คุณดูสิครับรู้ลึกรู้จริงไหม อันนี้ก็โชคดีต้องขอบคุณผู้บริหารผมด้วยที่มีโอกาสได้ฟังอะไรกับการตลาดของเอ็มเนี่ยเขาเนี่ยของไอ้ DBMS เนี่ยใช่ไหมวะในเครือเขาอะ เขามาพูดให้ฟังเลย อันนี้คือเคสใหญ่แท้จริงไฮโซจริง เขาเอาตรงนั้นมาพูดเลยนะจะให้โก้พูดอย่างเงี้ยไม่มีใครเชื่อใช่ไหมแต่โก้ได้ยินแบบนั้นมา และเรื่องจริงมีเบอร์โทรด้วยจดไว้ดีมาก ในเครือนะเธอโอเคไหมนี่คือ MDRT ไม่ใช่ติดแล้วก็ตายจากอาชีพอันนั้นไม่เอาจบตรงนี้ย้อนกลับมาบริษัทประกันชีวิตก่อนวันนี้ข้อมูลแน่นมาก ไม่ลบไลฟ์สด มาย้อนดูทีหลังก็ได้ ทางสู้ผมบอกว่าแก่นของประกันชีวิตคืออะไรครับตารางมูลค่า สิทธิ์ในตารางมูลค่ากรมธรรม์อันดับแรกต้องเปลี่ยนเยอะนะไม่เปลี่ยนก็ไม่รอดจะบอกตรงๆชัดเจนมากต้องลดต้นทุนต้องอะไรต่างอันเนี้ย หลังจากที่ผมติดคุณวุฒิ MDRT ตลอดชีพเรียบร้อยแล้วผมจะเข้าสู่ช่องทางสตาฟบริษัทประกันและจะเป็นครูสอน เนี่ยฝ่ายพัฒนาบุคลากรเป็นตั้งแต่ผมมีครูคนแรกที่ดี ยอดเยี่ยมมากครับขอโทษที่คุณจะร้องไห้ดอก ผมมีครูคนแรกที่ยอดเยี่ยมมากครับและครู คนต่อไปที่ไฮโซมากเรื่องภาษีนะ แล้วก็มีครูคนที่3 4คน3คนเนี่ยที่ไม่จริงจังนะโอเคไหม ผมจะเป็นตัวฝ่ายพัฒนาบุคลากรจะสอนตัวแทนใหม่ตั้งแต่เริ่มแรกเลย แบบใหม่หมดครับ แบบใหม่แบบสับหมดครับ ถ้าไม่มั่นหน้าไม่กล้าเอากาม่ามาบอกว่าผิดหรอก ห้ามฟ้องร้องด้วยไม่มีตังค์จ่ายตอนนี้จ้ะ ซัมซุงสบายไลฟ์ 90/20 ชำระเบี้ย 20 ปีคุ้มครองจนถึงอายุ 90 ปีเป็นเงินออมคุ้มครองชีวิตสูงและความคุ้มครองนั้นเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา ครบกำหนดสัญญาก็รับเงินคืน 150% ของทุนประกันอีกครั้งรับเงินจ่ายคืนทุกปีปีละ 1% และชำระเบี้ย 20 ปี ปีที่ 21 ก็รับเงินก้อนแบบจุกๆ 40% ของทุนประกันลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาทและผลตอบแทนก็ไม่เสียภาษีจากตัวอย่าง แพทย์หญิงอายุแรกเกิดชำระเบี้ยประกันคงที่ไม่ปรับเพิ่มเพียงเดือนละ 1,500 บาททันทีกรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองชีวิตที่ 282,486 บาทสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 4 เป็นต้นไปนั้นรับความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 150% ของทุนประกันครับผม ครบกำหนดสัญญาอายุ 90 ปีก็รับเงินครบกำหนดที่ 150% ของทุนประกันครับคุณลูกค้าเพศหญิงท่านนี้นั้นจะรับเงินจ่ายคืน 1% ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 จนถึงอายุ 89 ปีเป็นเงินปีละ 2,824 บาทนี้ครับผมชำระเบี้ยประกันเพียง 20 ปีนั้นปีที่ 11 ครับก็รับเงินก้อนแบบจุกๆครับ 40% ของทุนประกันเป็นเงินที่ 112,994 บาทนิดๆเลยครับผม ตรงนี้นั้นน้องถ้าอยากเรียนต่อหรือทำธุรกิจก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเก็บเงินออมที่นำออกมาใช้ก่อนได้เลยครับผมไปดูในส่วนของตารางมูลค่ากรมธรรม์นิดนึงครับมูลค่ากรมธรรม์นั้นก็ยังคงสูงสวยไฮโซครับจุดคุ้มทุนอยู่ในปีกรมธรรม์ที่ 22 นิดๆครับผมและแน่นอนครับน้องหากจำเป็นต้องใช้เงินเร่งด่วนก็สามารถนำเงินออกมาใช้ก่อนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life Touch ครับยังคงลุ้นรางวัลและอื่นๆอีกมากมายครับผม ซัมซุงสบายไลฟ์พัท90/15ชำระเบี้ย 15 ปีคุ้มครองจนถึงอายุ 90 ปี อายุประกัน 1 วันจนถึงอายุ 60 ปี ลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาท ลูกค้าสามารถพิมพ์รหัสในช่องแสดงความคิดเห็นครับ เพื่อดูรายละเอียดอัตราเบี้ยประกันได้ก่อนเลยครับผม แบ่งชำระราย 1 เดือนครับ ทุนประกันเริ่มต้น 200,000 บาทครับ เพศชายครับพิมพ์เลข 15 สอเสือบอยไม้เลข 1 ชอช้างครับ ตามด้วยอายุครับ เพศหญิงพิมพ์เลข 15 สอเสือบอยไม้เลข 1 ยอผู้หญิงตามด้วยอายุเช่นกันครับผม ทุนประกันเริ่มต้น 200,000 บาท ต้องการเพิ่มทุนประกันเป็น 400,000 ก็ใส่เท่ากับ 2 ครับผม หรือพิมพ์ 1 เพื่อซื้อได้เลยตอนนี้ครับผม เพศชายอายุ 30 ชำระเบี้ยประกันคงที่ไม่ปรับเพิ่มเพียงเดือนละ 157,000 ทันทีที่กรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ 20 ล้านบาทครับ ตั้งแต่ปีกรมธรรม์ที่ 4 เป็นต้นไปจนถึงอายุ 90 ปีนั้น กรณีเสียชีวิตนั้นความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้น 150% ของทุนประกันครับ เป็นเงิน 30 ล้านบาท และแน่นอนครับ ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 นั้นรับผลตอบแทนเป็นเงินจ่ายคือ 1% ของทุนประกัน 20 ล้านครับ จนถึงอายุ 89 ปีครับ เป็นเงินปีละ 200,000 บาทครับผมชำระเบี้ย 15 ปี และหยุดชำระครับ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 16 นั้น ก็รับเงินจ่ายคืนเป็นก้อนจุกครับ 30% ครับ ของทุนประกันเป็นเงิน 6 ล้านบาท ผมครบกำหนดสัญญาต่ออายุ 90 ปี ก็รับเงินครบกำหนด 30 ล้านบาทครับ จากตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่า จุดคุ้มทุนอยู่ในปีกรมธรรม์ที่ 24 ครับผม มูลค่าเงินสดตามกรมธรรม์นี้นั้นยังสามารถนำออกมาใช้บริหารจัดการได้กรณีต้องการเงินสำรองยามฉุกเฉินในการทำธุรกิจ และแน่นอนครับ แบบประกันแบบนี้นั้นให้ผลตอบแทนการันตีที่ 239% ของทุนประกันเลยครับผมที่สำคัญไปกว่านั้นเพิ่มตังอีก 477 บาท คุณลูกค้าเพศชายท่านนี้นั้นก็จะได้รับความคุ้มครองกรณี ต้องเกิดเหตุพิการทำงานไม่ได้ก็ไม่ต้องชำระเบี้ยครับผม คุณลูกค้าสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้นด้วยการพิมพ์เลข1ครับ หรือตรวจสอบอัตราเบี้ยประกันด้วยการพิมพ์รหัสในช่องแสดงความคิดเห็นครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหน้าไลฟ์สดได้ทุกวันครับ ในส่วนของการวางแผนการเงินภาษีด้วยประกันชีวิตครับผม แน่นอนครับกรณีชำระเบี้ยประกันเป็นราย1เดือนนั้น สามารถสมัครหักบัญชีอัตโนมัติหรือตัดบัตรเครดิตโดยไม่มีค่าธรรมเนียมครับผม สมัครออนไลน์ง่ายๆ จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงคีย์ข้อมูลเข้าระบบ รับได้กรมทันทีครับ ใช้ชีวิตให้มั่นใจมั่นคงมากกว่าวางแผนการเงินภาษีด้วยประกันชีวิต พบกันทุกวันที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทีครับ กดแบ่งปันและกดติดตาม ไปดูวิธีการสมัครทำประกันชีวิตผ่านช่องทางออนไลน์แบบถูกต้องง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชเลยครับผม ถ้าเรา success สูงสุดจริง เราต้องรับฟังระดับล่างสุดนะ การมีคนแนะนำที่ดี ผมบอกว่าด่าตรงๆเลย ด่าก็ได้เลยน้องโก้ไปใส่เสื้อก่อนชอบมากรักมากคุณหนิงนะ คุณหนิงหนิงอีกหนิงนึงนะ